อายุ18ทุกคนนะคะวันนี้ น่ารักแม่แม่แป๊บหนึ่ง งดถ่ายรูปนะคะ
ขออะไรอ้อมกอดเขมาราช
ยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะ
เหมือนใจฮักต้องมนฟ้าดลบันดาลส่งข้ามฟังโค้งมาเจอ หนุ่มเขมราชฝากตัวหัวใจให้เธอเด้อจำปาเมืองลาวสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยเอ็นดูแฟนคลับ นี่เพิ่งเคยเห็นแฟนคลับอายุมากที่สุดก็งานนี้แหละ
ขอบคุณครับ
คือคิดว่าไรอันมากแล้วนะ เพิ่งเห็นเนี่ย ทวดอายุเท่าไหร่ถึง100หรือยัง คุณทวด
ให้ขนมด้วยขอบคุณครับ
น่ารัก โอเคเดี๋ยวขอทำความเร็วนิดนึงเดี๋ยวเราไม่ได้สนุกกับน้องซันด้วยเนาะเดี๋ยวน้องซันจะขึ้นมาพร้อมกับน้องลีโอ
มา
มา
ขอบคุณครับ มา
ตอนนี้ เหมือนธนาคารเคลื่อนที่ยังไงไม่รู้
เรา แม่รักลูกนะครับรักเช่นกันครับ
อุ้ยแม่แม่
เฮงๆนะครับครับผม
แม่ช่างรอสักครู่อย่าพึ่งนะคะขอเคลียร์ด้านในให้หมดแป๊บหนึ่ง
มาแม่มา
ตอนนี้ไม่นานหรอกผ่านไป1 ชั่วโมงเองในการมอบอะไรนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ็นดูข้างๆนี่ยืนเข่าสั่นแล้วนะ
โอ้ ขอบคุณครับแม่ครับอะไรนะ ครับผมได้ครับแม่
โอเค
แม่นกนะสวัสดีครับ
แม่นกแม่นก มา โอ้ยแต่ละคน
ขอบคุณครับโอ้โหมาลัย
มาจ้าแม่แม่จ๋า อ่ะโอเค มอบเสร็จแล้วนั่งเลยนะแม่นะเพื่อนยืนรอกันตึมเลยตอนนี้
ครับขอบคุณครับลูกรักขอบคุณครับผม
นะโอเค
นะครับ หนุ่มสุรินทร์ พี่หนุ่มสุรินทร์ หลงรักอยู่ถิ่นบ้านดอนใช่พี่จะมาหลอกล่อนสาวบ้านดอนสุราษฎร์ธานีโอเคนะแม่นะ อะไรอ่ะ แม่ดอกบัวแดง แม่บัวกลางมือพี่อยากจะดึงสักสองดอกแม่แม่แม่จอกไปหาแม่ดอกบัวงามโอเคนะครับ โอเค
โอเคหมดหรือยัง เชื่อว่าแม่ๆหลายคนอยากจะสนุกต่อกันแล้วตอนนี้
ดูทุกวันเลยขอบคุณครับ
นะเอามาจ้า ขออนุญาตไม่ถ่ายรูปนะคะแม่พอดียังมีอีกประมาณ 3,000 กว่าคนรอมอบของอยู่นะคะ
น่ารักมากขอบคุณครับ
โอเคเรียบร้อย โอเคแล้วเนาะ มีอีกไหม อาริโออีกหนึ่งนิ้วลูก
อีกหนึ่งขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนอ่ะฝั่งนี้เขาขอ
ขออะไรฮะอ๋อ
มอบของ
ขอมอบใช่ไหม
อ่ะโอเคเอามา ลีโออดทนหน่อยเนาะ
ได้ครับผมวันนี้
<laughs> เงินเยอะมาก
มาเพื่อแม่ๆนะครับผม
แม่แม่รักเนาะเอามา
ขอบคุณครับ ผมวันนี้มาให้กำลังใจกันเยอะมากๆนะครับผมกับงานเทศกาลเที่ยวงานวัดนะครับผมที่แฟชั่นนะครับ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยว
ครับ
ถ้าเรารอให้ปิดหมด
ได้ได้
วันนี้น่าจะไม่จบนะคะเดี๋ยวตอนนี้สนุกสนานกันต่อเลยเอาขอเสียงหน่อย